สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมารับของฟรีค่ะจะเป็นหัวช้างน้ำนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายๆกับสิงโตทะเลแมวน้ำอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยแจกฟรีนะคะด้วยกันทั้งหมด 10,000 ชิ้นค่ะ เหลือให้เรารับเนี่ยอยู่ที่ 7,850 ชิ้นนะคะ แล้วก็ map ที่แจกของฟรีนะคะ ก็จะเป็น map นี้เลย Little Lace Pet Shop นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้ทำตาม tutorial ได้เลยก็คือเดินตามลูกศรได้เลยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเขานะคะจะให้เราเนี่ยมาสุ่มซื้อสัตว์เลี้ยงนะคะ ตรงนี้เลยก็ดูนะคะว่าเราจะได้เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ได้เป็นน้องหมานั่นเองนะคะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะได้เป็นอะไรนะคะ ก็ได้ไม่เป็นไรเลย แล้วทีนี้เนี่ยก็เดินออกประตูนะคะ ตามลูกศรบอกได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะพอมาตรงนี้นะคะ เราก็วิ่งตามลูกศรอีกทีนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาให้เรานะคะเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาเล่นเครื่องเล่นนั่นเอง พอเราเดินไปใกล้ๆนะคะ มันก็จะมีขึ้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์แบบรูปเท้าสัตว์นะคะ เป็นเลขหนึ่งอันนี้เนี่ยหมายความว่ามีเพียงสัตว์เลี้ยง1ตัวนะคะ ที่สามารถเล่นได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่มันเป็นเหรียญทองเนี่ยหมายความว่าในการเล่นแต่ละครั้งนะคะ เราจะได้รับเหรียญทองเนี่ยประมาณ 5 เหรียญนะคะ ตามตัวเลขที่มันบอกนั่นเองนะ แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนเล่นอยู่นะคะ เราจะเล่นไม่ได้นะ เราก็จะต้องมากดนะคะ ตอนที่สัตว์เลี้ยงคนอื่นเนี่ยเขายังไม่ได้เล่นนะคะ อันนี้ก็เป็นการเล่นค่ะ นี่นะมันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะคะ แบบนี้เนี่ยบอกเรานะคะว่าเมื่อไหร่สัตว์เลี้ยงจะเล่นเสร็จนะ ในการรับของฟรีนะคะ เราเนี่ยต้องสะสมเหรียญนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นปุ่ม UGC นั่นเอง เขาบอกให้เรานะคะสะสมเหรียญทองเนี่ยให้ครบทั้งหมด 30,000 เหรียญค่ะ แล้วก็สามารถมากด redeem นะคะ ได้ที่ช็อปแบบนี้ได้เลยนะ ตรงนี้นะคะในการรับเนี่ยเรานะคะจะต้องทำ tutorial เนี่ยให้สำเร็จก่อนนะคะ นี่เลยเราก็วิ่งมานะคะ แล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาเล่นสิ่งต่างๆนะคะ ตามลูกศรบอกได้เลยแบบนี้เลยนะคะทำไปเรื่อยนะคะ เขาก็จะให้เราเนี่ยไปที่ ticket นั่นเองตรงนู้นนะคะ มันจะเหมือนกับว่าเป็นสถานที่ขายตั๋วนะคะ เราก็วิ่งไปได้เลยค่ะ นี่นะ แล้วก็มากดนะคะตัว E เป็นการซื้อตั๋วนะคะ ใช้ทั้งหมด 100 coin ค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะขึ้นนะคะ เป็นรถไฟเพื่อเดินทางนะคะ ไปยังอีกที่ที่หนึ่งนั่นเองพอมาถึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีรางวัลรายวันนะคะ login วันแรกเนี่ยจะได้รับเหรียญ coin ฟรีนะคะ 500 เหรียญตามนี้เลย ตรงนี้นะคะเราสามารถเก็บสะสมเหรียญ coin นะเราก็มาสุ่มสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็ดูเรานะคะสามารถสวมใส่สัตว์เลี้ยงเนี่ยได้สูงสุดทั้งหมด 3 ตัวนั่นเอง เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ ก็จะมากดนะคะสุ่มสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งเลยนะ เราก็จะได้ครบนะคะเป็น 3 ตัวเลย พอได้ครบแบบนี้มาแล้วนะคะ เราก็สามารถไปวิ่งเล่นนะคะ เอาสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปวิ่งเล่นแล้วก็สะสม coin ได้โดยการพาสัตว์เลี้ยงไปเล่นที่ต่างๆ นั่นเองนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะจะมีเป็นปุ่มนะเราก็กดมาได้เลยนะคะแล้วก็มากดสวมใส่แบบนี้ค่ะ ให้มันขึ้นเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะนี่เลย ก็จะมีเป็นสัตว์เลี้ยง 3 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะพาไปดูอย่างอันนี้เนี่ยเครื่องเล่นนะคะเขาจะบอกเราว่าแต่ละเครื่องนะคะ เราสามารถให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเล่นได้สูงสุดกี่ตัวนะคะ อย่างนี้เนี่ยมันขึ้นเลข2นะคะ ก็หมายความว่าเล่นได้สูงสุด 2 ตัวอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องรอนะคะ ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเล่นให้จบก่อนด้วยนะ อย่างอันนี้นะคะก็เล่นได้สูงสุด 12 ตัวเลยนะคะ เราก็ สามารถทำนะคะ โดยการกดปุ่มสัตว์เลี้ยงนะคะ ด้านล่างได้เลย ก็ให้สัตว์เลี้ยงเล่นนะคะทำวนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ได้เหรียญ coin มานะคะ พอ level up เนี่ยเวลาสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ level up เนี่ยเหรียญ coin นะคะ เวลาที่เราไปเล่นสถานที่ต่างๆเนี่ยเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะคะเหรียญ coin เนี่ยเราจะได้เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากให้สัตว์เลี้ยงนะคะ ไปเล่นเครื่องเล่นไหนเนี่ยก็เพียงแค่วิ่งไปใกล้เครื่องเล่นอันนั้นเพียงเท่านั้นเลย ก็คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยเมื่อสะสมครบนะคะ ก็สามารถมาแลก UGC ฟรีนะคะ ได้ที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยนะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยนะไว้เจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ